ครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้แอดเดินทางมานะครับ ตามเป็นโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็โค้งแรกโค้งสุดท้ายอยู่ในรอบเดียวจบนะครับพี่น้อง FC ก็คือรัฐบาลไทยของพ่อตี๋นะครับ รอบที่แล้วนะครับพ่อตี๋ให้โค้งสุดท้ายเขาคักเขาเนี่ยพี่น้อง FC เขา0660เนาะครับเนาะ ครับฟันบนเขาบนนะครับพี่น้อง FC ครับเพราะว่าคลิปแรกนะครับ พ่อตี๋นะครับให้เลขล่างอย่างเดียว คลิปที่2นะครับ รอบที่2ที่แอดมาตามฟันโค้งสุดท้าย กับฟันให้0660บนนะครับพี่น้องที่ฟันบนเข่าบน เอาบรรยากาศนะครับมาถึงบ้าน <coughs> พ่อตี๋แล้วนะครับเนาะแอดจะพา พี่น้องเฮานะครับไปเบิ่งแนวทาง รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะครับ ของพ่อตี๋นะครับนี่คืองวดที่2นะครับพี่น้องที่ งวดที่3นะครับที่แอดตามนะครับเนาะ ครับถือว่าน่าติดตามนะครับพี่น้องที่ รัฐบาลไทยของพ่อตี๋นะครับเนาะ เอาพาพี่น้องเฮานะครับเข้าไปหาพ่อตี๋กันเนาะพี่น้องที่
มายังเรียก
ครับพี่น้องที่ครับ นี่คือผลงานเก่าเนาะครับเนาะที่แอดมาตามนะครับ ครับชุดนี้นะครับพี่น้องที่ ครับชุดที่ นี่คือโค้งสุดท้ายนะครับที่พ่อตี๋เพิ่นให้นะครับมี3760 79เนาะพี่น้องที่ครับ ครับส่วนเลข3ตัวก็406 460นะครับ079 037เขานะครับ <coughs> เขาครับเขาเนี้ยพี่น้องที่ ครับอันนี้เป็นล่างนะครับคลิปที่แรกนะครับเนาะ ครับที่คุณพ่อให้ เอาพี่น้อง FC แสดงว่าแตกนะครับเนาะ เอามาตามให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับเอามาหาคุณพ่อน้ำกันเนาะครับเนาะ ครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ เอามือนี้อีพ่อ ฝันดีบ่พ่อ
กับจังไดล่ะฝันกัน
<laughs> หลังจาก เฮ็ดเลขแล้วนี่ฝันดีบ่
ฝันก็เป็นพ่อนั่นไปจำเป็นพ่อนั่น
ไปนอนอยู่หน้าบ่ได้
นอนนี่นะ
ปู่ย่าเพิ่นบ่มาเน้นให้คักอยู่บ่
พ่อสวัสดีครับผม
ครับ
ครับพี่น้องตอนไปสัมผัสก่อนนะครับเบิ่งผลงาน
เอาคนนึงไปใส่เขาเป็น
ครับงวดที่ผ่านมา
บ่ได้มาครับ
โอ้คือมันบ่สบาย
บ่ครับเรา บ่ได้มา ครับก็เลยพากันมา ตามให้ FC ก่อน
ผมเพียงหาคูสาม หายนะครับเนาะครับ376079ครับพี่น้องครับขอโทษครับ คือว่าสุดยอดเลยเพราะว่าเลขหน่อยคู่หน่อยหางครับพี่น้อง
เอาบนก่อนเนาะ
เอาซอน้ำเงินพอ ซอน้ำเงินครับจังค่อยเห็นชัด พี่น้องซี่มาเบิ่งแนวทางโค้งสุดท้ายเลยนะครับโค้งแรกและโค้งสุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวเบาแหลมกลับให้นะพี่น้อง
เอาบนก่อนเนาะ
ครับ
ครับ
งวดนี้สัญจรบ่เนาะ บ่แหลม
บัวครับ
อ๋อเดี๋ยวก็ใช่
บ่สัญจรบ่ครับ
บ่ กำลังจวน
ชุด3ตัวเอาพี่พอฟังเลข3ตัวให้ก่อน
ครับ
แบบนี้
ตัวแรก891ครับพี่น้องตัวที่2 981ครับตัวที่3นี่684 ได้พี่น้อง
ว้าวบนจะค่อยหลอกกันเนาะ
ครับ
ครับ ว่าเป็นหยังก็ได้เห็นเป็นตัวพี่บอก
81 91 84โอ้ตัวเลข
มันนี่
เอาพี่น้อง FC บนเด้อ
สามสาม ไอ้ล่าง
เอารอ
บ่เป็นหยัง
เลขล่างนะครับ เด่นล่าง
ครับนี่คือชุดเด่นล่าง บนพี่น้อง
โอ้ล่างมากเก้า
ฟันเก่าครับผม
อ่า เอ
อย่าลืมว่าถ้าพอสูตรล่างเพิ่นเก่งเด้อพี่น้อง
แม่น
ครับ
90 98 95ตัวร่องก็มีนะครับ73 62เอาเน้นให้ได้พอโอ้เน้น98กับ95ครับพี่น้อง
วันนี้แหละครับ
ส่วนบนเนี่ยพอบ่เน้นบนเลยมั้งครับ
บนนี่มาได้
เอาสีแดงนี่ไหนเนี่ยพ่อ
เอา
ก็แดงนี่คือ
เออ ครับว่าเป็นยังพอ เน้นที่81เลข3ตัวที่พอเน้นให้981
เรื่องนี้ฮะนี่แหละครับ อันนี้ก็จะค่อยมันหน่วยแน่แต่ว่า
ครับ
ปกติก็
เอาพัดลม
บนกับพวกใคร
ครับ
ครับพัดลมพัด
ใครนี่เป็นได
นะมันก็บ่ฮ้อน
เอาพี่น้องซี่ ครับ พอใส่ชื่อพ่อนำเนี่ยข้างล่างครับ
เออ
พ่อตีครับ
ใส่โลโก้ให้แหน่ติ
ครับ เพื่อเรียกเขาพี่น้องเฮาก็สิได้ ถามหาพ่อตีโลด
งวดว่างหันเขาได้อพี่น้องครับแต่ว่าเป็นเงียบๆครับงวดนี้เนาะครับเนาะครับพี่น้อง
ครับ
FC ครับผมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านก็ครับอย่าลืมครับผม
ก็ยังใหม่อยู่บ่าวแหลมเพราะว่า
ครับ
FC ก็รอติดตามเบิ่ง
ครับเบิ่งผลงาน
ผลงานของพ่อไปเรื่อยๆคือกัน
ครับ
ก็บ่แม่นว่า สิเข้าก็สิให้พี่น้องเฮา
จริงๆตามสถิติเนาะครับเนาะซัว
นั่นก็บ่แม่นนะครับเนาะ
แอดมินจะพากันมาถ่ายได้นี่ก็บ่แม่นว่าอยู่ดีๆมาถ่ายเด้อพี่น้องครับ ฟังเสียงนะครับเนาะเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเพิ่นนี่ก็ จากลูกสาวเพิ่นนี่มาบ่แม่นเที่ยวๆเด้พี่น้อง ครับ
ครับ
เอาใส่ลูกศร ยิ่งไว้เลย โอ้59 95 98 89 ไปกลับพร้อมเด้อพี่น้อง
อ๋ออันนี้คือเดือนเด้อพี่น้องครับ
FC
ครับ
ไปไม่กลับอันตราย
ประมาณเตี้ย งอ60 06เนาะ
ครับ
ปกติเขาว่ามันมาขันมันบ่หับเตี้ย
เอาบ่าวแหลมเอาผลงานเก่ามาเทียบเคียงไว้นำ
คือว่ามันบ่หนีแล้ว 406ว่า
โชว์ให้พี่น้องเขาเบิ่งผลงานเก่านำ
ครับ
ครับ เอานี่พี่น้อง FC
เอาพี่น้องเบิ่งครับ
เก่าใหม่เนาะครับเนาะ
บน 3หาง
งวดวันที่ 1 ครับผม
ล่างก็ มักธรรมดาก็จะใช้จัก3หางแล้วล่างก็ได้เลย
ครับ
ครับพ่อ
แคปหน้าจอไว้บ่หลายพอซ้ำนี่ถือว่าบ่หลายเลข ตัวเด่นเฮาก็มี3หางเนาะครับเนาะตัวรอง2หางครับผมถือว่าบ่หลายครับผมให้พี่น้อง FC ได้เทียบเคียงกับสำนักอื่นนำ เอาทันเสียนาดีฝากเลยว่าแล้วไปเบิ่งนำ
เอาพี่น้อง FC ครับเตรียมตัวแคปหน้าจอนะครับ
ไป บ่คือหมู่ดอก
ค่าอยากน้ำเบาแหลมอยู่เบาแหลมหัวกันเลย5 นาที เอาอันนี้คือเก่าไหมนะครับอันนี้เก่าเนาะครับเนาะ วงกลมให้ได้เบาแหลมตัวได้เขาเน้นๆให้นะครับผลงานเก่า
มาผมวงให้ เดี๋ยว
พี่น้องเขาอาจจะบ่เห็น บางท่านก็มาใหม่ก็ยังพันเห็นเนาะครับ FC ใหม่ FC เก่าคงจะเห็นดีเนาะครับเนาะ
อ๋อพี่น้องเขาตัวกลับกับบ่ธรรมดาเด้อ
เอา อันนี้รอบใหม่นี่คือลายมือของคุณพ่อนะครับ
ครับ
ครับชุด3ตัวนะครับ891 981 684 เนาะครับเนาะ
พี่น้องบ่าวแหลมเล็งไว้ก็คือตัวนี้เลยครับตั้งแต่พ่อเพิ่นบ่ทันวงกลมเนาะครับเนาะครับคิดมักเลข81ก็บ่รู้ดอกแต่ว่าก็คิดมักนั่นแหละ
นะ เอาชุด2ตัวบนนะครับ81
ครับ
91 84คุณพ่อวงกลมให้ที่81ส่วนเด่นล่างเนาะครับเนาะวิ่ง9เนาะพ่อเนาะ เอาคุณพ่อเพิ่นให้เลขตัวเด่น9นะครับก็คือ90 98 95เน้นให้ สองหางเนาะครับ98กับ95ระวังให้ดีเด้อพี่น้อง FC ตัวบ่เน้นตัวมันสิจอบลอย ระวังให้ดีนะครับ ตัวร่องนะครับคันบ่เป็นตัวเก่งของเพิ่นเพิ่นก็ บ่มาลงเนาะเบาแหลม
แม่นแม่นครับ
ครับก็คือ73กับ62เอาพี่น้อง FC
มาพ่อเลขกันเมี่ยงกันล่ะพิษตะแหกกันผมครับแนวทางครับผม
ครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับคุณพ่อตี
ครับผม ครับคันเลขเขาเด้อพี่น้อี่งครับผม
อ้าวพ น้อง FC ครับ
อย่าลืมครับผมครับคือฮอดคิดถึงกัน
นี่คืองวดที่ 3นะครับตามให้พี่ให้น้องเฮานะครับ
ครับสำหรับ พ่อตีเด้อพี่น้องครับเพราะว่า
เอาที่ไหนเด็ดที่ไหนดังนะครับแอดจะตามให้นะครับเนาะ
บ่ว่า อาจารย์นักคำนวณเนาะครับเนาะผู้ใดก็ตามครับผมถ้าเขาเฮาบ่เป็นหยังทุกๆก็เป็น
ครับขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน โชคหมันไปนำกันเด้อพี่น้อง FC กับรัฐบาลไทย
ตามแนวทางเพิ่นเฮามีน้ำใจ
พ่อตีเนาะครับเนาะ
ครับเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดตัวเลขขึ้นมาเพิ่นก็มีกำลัง
ครับ รอบหน้านะครับแอดจะมาตามให้ต่องวดนะครับถ้าตัวเลขแนวทางของคุณพ่อ
ในการคิดในการคำนวณเนาะครับเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางบ่แม่น
แตกรอบนี้เนาะครับเนาะมาตามให้พี่น้องเฮาด่วนๆเอาสำหรับคลิปนี้ก็
เขียนออกมา เนาะครับเนาะ ต้อง
เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ให้พี่น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคน
การคำนวณซึ่ง เป็นที่
ปกติมา
สวัสดีครับ